ตำนานทั่วไทยคุณผู้ชมค่ะเราจัดกันทุกเช้า
ตำนานทั่วไทย
และวันนี้พาไปดูที่นี่เลยค่ะศาลเจ้าแม่ทับทิม และเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมองค์แรกของประเทศไทย
โอ้ปกติเราเห็นนะศาลเจ้าแม่ทับทิมหลายที่ด้วยกันแต่วันนี้พิเศษเพราะเป็น
ใช่ องค์แรกของประเทศไทยคุณตื่นเต้นดิฉันตื่นเต้นด้วยเลย
โอ้โห จากจังหวัดพิจิตรนะฮะ
ใช่ค่ะนี่ขนลุกเลยนะอ่ะศาลเจ้าแม่ทับทิมท่าร่ออยู่ริมแม่น้ำน่านอำเภอเมืองจังหวัดทับทิมเอ่อจังหวัดทับทิมจังหวัดพิจิตรเนี่ยแบบปากสั่นละ
แสดงแสดงว่าเราไปเที่ยวกันบ่อยนะไปไปไหว้ศาลเจ้าแม่ทับทิมแต่ว่าอย่างที่เน้นย้ำจริงๆว่าที่นี่คือที่แรกแล้วก็องค์แรกในประเทศไทยนะฮะ
ใช่ อืม ใช่ ถูกต้องค่ะเขาบอกว่าเนี่ยแหละศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งแรกของประเทศไทยที่ชาวจีนไหหลำสร้างขึ้นมาเพื่อบูชาเทพธิดาแห่งท้องทะเลที่เรียกกันว่าจุ้ยบ้วยเหมียว
อืม
นะซึ่งท่านช่วยคุ้มครองคนที่เดินทางทางเรืออย่างคนไทยก็จะเรียกภาษาไทยว่าเจ้าแม่ทับทิมเพราะว่าท่านจะใส่เครื่องประดับที่เป็นพลอยสีแดงนั่นเองค่ะ
ไปคุยกับประธานศาลเจ้าแม่ทับทิมท่าล่อนะครับคุณภูริเรืองประวัติกุลครับบอกว่าศาลเจ้าแม่ทับทิมเนี่ยเป็นเรือนไม้แกะสลักทั้งหลังด้วยลายดอกไม้และสัตว์ต่างๆตามแบบฉบับศิลปะของจีนนะครับความศักดิ์สิทธิ์และอภินิหารของศาลเจ้าแม่ทับทิมท่าล่อถือว่าเป็นที่เลื่องลือตั้งแต่สมัยเริ่มตั้งศาลทำให้มีชาวบ้านทั้งใกล้และไกลนะฮะมากราบไหว้ขอพรก็รับความสุขความเจริญแล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายมาจนถึงทุกวันนี้ด้วยครับ
ค่ะนอกจากไปกราบไหว้ท่านแล้วนะคะเขาบอกว่าโดยรอบพื้นที่อ่ะคือสวยงามแล้วเขาจะมีเนี่ยนี่นี่พิพิธภัณฑ์นะมีเกี้ยวเจ้าแม่ทับทิมแล้วก็มีโรงเรียนด้วยให้ลูกหลานทั้งคนไทยและคนจีนในหมู่บ้านนี้ได้เล่าเรียนกันค่ะ
ปัจจุบันนะครับศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับของที่จังหวัดพิจิตรนะครับเก่าแก่ครับมีอายุถึงหนึ่งร้อยห้าสิบปีและทุกปีครับจะมีการจัดงานสักการะเจ้าแม่ทับทิมซึ่งก็จะมีชาวบ้านนะครับจากทั่วสารทิศเลยหลั่งไหลมากราบไหว้ขอพรบางคนที่เขาบนบานศาลกล่าวเอาไว้นะฮะก็ต้องมาแก้บนกันเป็นจำนวนมากเพราะสมหวังตั้งใจนั่นเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมใช่ค่ะแล้วก็หากใครบอกไปแล้วเอ๊ะ มีแบบวัตถุมงคลอะไรไหมแนะนำค่ะศาลเจ้าแม่ทับทิมมีวัตถุมงคลนะคะเดี๋ยวดูภาพกันคือจะมีล็อกเก็ตเจ้าแม่ทับทิมมีความเชื่อแบบนี้บอกใครเนี่ยได้บูชาไปนะจะค้าจะขายเจริญรุ่งเรืองส่วนล็อกเก็ตเจ้าพ่อกวนอู
มีนะฮะ อ๋อมีด้วย
อ่ามีเหมือนกันค่ะใครบูชาไปก็จะมีชัยชนะเหนือคู่แข่งนะทำสิ่งใดประสบความสำเร็จด้วยค่ะ
ครับผม ดังนั้นนะฮะเราก็เช่าบูชานะฮะทั้งคู่เลยแล้วกันนะล็อกเก็ตทั้งสองเลยแล้วกันนะครับแต่ว่าคุณผู้ชมใครสนใจที่จะไปกราบไหว้นะครับไปได้นะครับที่ศาลเจ้าแม่ทับทิมนะครับผมศาลเจ้าแม่ทับทิมท่ารออย่างที่คุณแอดบอกไปเป็นศาลเจ้าแม่ทับทิมแห่งแรกของประเทศไทยด้วยอยู่ริมแม่น้ำน่านนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรใครจะสอบถามเบอร์เอ่อทางต่างๆนะฮะเบอร์โทรมีสองเบอร์ศูนย์
แนะนำค่ะ ใช่
แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า ห้า สอง เจ็ด ห้าแล้วก็ศูนย์ แปด สี่ ห้า เก้า แปด เก้า หก เก้า สามนะครับผมอ่ะนำมาฝากกันจากจังหวัดพิจิตรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้ขอพักกันอีกแป๊บ